ข่าวสารวอลเลย์บอลนะครับในวันนี้นะครับช่วงนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็ผ่านการกรำศึกหนักนะครับไม่ได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียวนะครับโดยโปรแกรมต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ซีวีลีกนะครับ ก็มาต่อที่วอลเลย์บอลหญิงนะครับชิงแชมป์เอเชียนะครับที่นครราชสีมา แล้วก็วอลเลย์บอลคัดโอลิมปิกนะครับที่ประเทศโปแลนด์แล้วยังต่อด้วยเอเชียนเกมนะครับที่ประเทศจีนนะครับทำไมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นถึงต้องใช้นักกีฬาชุดใหญ่หรือเราที่จัดเตรียมนะครับทำไมไม่หมุนเวียนนักกีฬาต่างๆนะครับเพราะว่าในเอเชียนเกมนั้นไม่มีผลต่อคะแนนอันดับโลกนะครับแต่ว่าเราไปดูว่ามาวิเคราะห์สาเหตุนะครับดังนี้นะครับ1ต้องการผู้เล่นให้มีประสบการณ์ครับแน่นอนว่าเอเชียนเกมนั้นเป็นทัวร์นาเมนต์ ที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีนานาอารยประเทศนะครับจากทวีปเอเชียเนี่ย เข้ามาทำการแข่งขันนะครับโดยอยู่ภายใต้การรับรองของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับทุกสมาคมก็พยายามทำผลงาน เพื่อ ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับก็จะมีชื่อเสียงนะครับในการเรียกงบประมาณต่างๆนะครับเช่นเดียวกับสมาคมวอลเลย์บอลนะครับก็เป็นสมาคมนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้ไทยมาโดยตลอดนะครับดังนั้นการที่ จะส่งนักกีฬาที่ไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดจึงถือเป็นความเสี่ยงอย่างมากนะครับถ้าสมมุติว่าแพ้ทีมวอลเลย์บอลเนี่ย ทีมชาติไต้หวันอะไรเงี้ย ที่อันดับโลกเนี่ยต่ำกว่าประเทศไทยนะครับก็เป็นสิ่งที่เสียหายอย่างมากๆนะครับหรือจะแพ้ทีมอื่นนะครับแพ้ทีมอย่างเวียดนาม นะครับหรือว่าแพ้ทีมอย่างอินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะทำให้กระแสวอลเลย์บอลในประเทศไทยนั้นตกนะครับ โดยนะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะครับเคยให้สัมภาษณ์ว่านะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับถึงใครจะบอกว่าจะมีผู้เล่นเยาวชนนั้น เข้ามาทดแทนนะครับแต่การที่ไปทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะครับการที่มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์ผ่านเวทีระดับโลกมาเยอะเนี่ย ความกดดันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ต้อง ก้าวข้ามนะครับก้าวผ่านนะครับ โดยไปดูนะครับเหตุผลที่2นะครับการที่เรานะครับต้องการเหรียญทองนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่เราต้องการมากที่สุดนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ยยังไม่เคยคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมนะครับโดยที่ใกล้ที่สุดเนี่ยคือการเข้าชิงชนะเลิศนะครับในปี 2018 นะครับแต่ก็แพ้ทีมชาติจีนไปนะครับซึ่งตอนนั้นทีมชาติจีนนะครับก็คือเล่นดีมากหนักมากแล้วก็ที่สำคัญนะครับส่วนสูงของนักกีฬาทีมชาติจีนนั้นก็ สูงกว่าทีมชาติไทยมากนะครับเราจึงได้เหรียญเงินนะครับดังนั้นในครั้งนี้นะครับถ้าหากเราทำได้นะครับก็จะถือเป็นการ ก้าวข้ามนะครับขีดความจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในเวทีเอเชียนเกมเนี่ยเราจะเหนือกว่าทุกชาตินะครับถ้าสมมุติว่าได้เหรียญทองนะครับเหนือกว่าทั้งทีมชาติจีนนะครับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับหรือทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ต่อไปนะครับเงินรางวัลนะครับก็คือการแข่งขันเอเชียนเกมเนี่ยมีเงินรางวัลในแต่ละเหรียญที่สูงมากนะครับโดยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับ จะ ให้นะครับคนละ2ล้านบาท ถ้าได้เหรียญทองนะครับแต่ถ้าได้เหรียญเงินเนี่ย ก็จะให้1ล้านบาทแล้วก็ได้เหรียญทองแดงเนี่ยให้ 500,000 บาทนะครับ โดยย้ำบอกว่านะครับเป็นจำนวนคนละนะครับด้วยเงินรางวัลที่สูงมากเนี่ย เช่นเดียวกันกับทีมสตาฟนะครับก็จะได้เงินรางวัลแยกอีกประมาณ 20% นะครับโอกาสของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นจะก้าวเข้าไปสู่เหรียญทองเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เช่นกันเพราะว่าเราก็ได้คว้าแชมป์เอเชียมาแล้วนะครับโดยเฉพาะการที่เราเนี่ยในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราชนะทีมชาติจีนมาได้นะครับเอาชนะความสูงของนักกีฬาจีนนะครับ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีความสูงเฉลี่ยนะครับซึ่ง190เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ ในโอกาสนี้นะครับด้วยเงินอัดฉีดที่เยอะเนี่ย มีโอกาสที่จะนำเงินส่วนนี้มาพัฒนาต่อยอดให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะ จึงจะต้องใช้นักกีฬาชุดใหญ่นะครับไปเอเชียนเกม นะครับแล้วเหตุผลที่4นะครับการที่เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับระดับเอเชียนเกมนะครับมันก็ต้อง ย่อมมีการถ่ายทอดสดนะครับออกไปสู่กระแสสายตานะครับชาวโลกนะครับหรือชาวเอเชียนะครับน้องๆเนี่ยที่ไปทำการแข่งขันก็มีโอกาสที่จะแสดงทักษะแล้วก็ศักยภาพทางกีฬานะครับทางกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับซึ่งจะทำให้แมวมองหรือโค้ชต่างๆเนี่ยมองเห็นนักกีฬาไทยว่าเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะครับก็จะเป็นเหตุอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้นักกีฬาของเราเนี่ยได้ไป เล่นลีกต่างประเทศนะครับสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงนะครับให้กับทีมชาติไทยหรือว่าให้กับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลหลักที่เราวิเคราะห์มานะครับโดยนะครับคู่แข่งในเอเชียนเกมนะครับในครั้งนี้ที่ประเทศจีนนะครับก็จะมีชาติต่างๆนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับทีมชาติจีนนะครับอันดับ 6 ของโลกนะครับพี่ใหญ่ของเอเชียนะครับมีคะแนนสะสมของ FIVB นะครับอยู่ที่ 329.65 คะแนนแล้วก็ตามมาด้วยอันดับ 2 ของทวีปนะครับก็คือทีมชาติญี่ปุ่นนะครับอันดับ 9 ของโลกนะครับ มีคะแนนสะสม 305.09 คะแนนนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยของเรานะครับอันดับที่ 3 ของทวีปนะครับโดยมีอันดับ 13 ของโลกนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 222 คะแนนนะครับต่อไปอันดับที่ 4 นะครับของทวีปเอเชียนะครับก็คือทีมชาติคาซัคสถานนะครับอันดับ 32 ของโลกนะครับมีคะแนนสะสมของ FIVB นะครับอยู่ที่ 111.25 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 5 นะครับทีมชาติเวียดนามนะครับซึ่งอันดับโลกนะครับไม่ได้ทำการแข่งขันนะช่วงนี้นะครับแต่ว่าแซงทีมชาติเกาหลีใต้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเหตุผลทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยแพ้ติดต่อกันหลายนัดนะครับจนคะแนนรูดลงไปนะครับทีมชาติเวียดนามก็เลยแซงขึ้นมานะครับโดยเวียดนามนะครับอยู่ที่อันดับที่ 39 ของโลกนะครับมีคะแนนสะสมของ FIVB นะครับอยู่ที่ 94.82 คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับอันดับที่ 40 ของโลกนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 93.72 คะแนน แล้วก็ทีมชาติไต้หวันนะครับอันดับที่ 45 ของโลกนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 89.16 คะแนนแล้วก็ทีมชาติอินเดียนะครับอันดับที่ 65 ของโลกนะครับมีคะแนนสะสมที่ 40.19 คะแนนแล้วก็ทีมชาติฮ่องกงนะครับอันดับที่ 69 ของโลกนะครับ มีคะแนนสะสมที่ 8.47 คะแนน และทีมชาติมองโกเลียนะครับ อันดับที่ 78 ของโลกนะครับ มีคะแนนสะสมที่ 24.53 คะแนนนะครับ แล้วก็อีก 3 ประเทศนะครับที่ไม่มีคะแนนสะสมอันดับโลกนะครับ ก็คือประเทศนะครับอัฟกานิสถาน เกาหลีเหนือ แล้วก็เนปาลนะครับ คือเราทำการแข่งขันนะครับ วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมนะครับ มันก็จะเป็นการพัฒนาทีมวอลเลย์บอลนะครับในทวีปเอเชียนะครับ ให้ก้าวหน้านะครับ ให้มีความสามารถที่จะไปแข่งกับทวีปต่างๆนะครับของโลกนะครับ และโดยนะครับเปิดรายชื่อนักกีฬานะครับของประเทศไทย นะวอลเลย์บอลหญิงที่จะเข้าร่วมมหกรรมเอเชียนเกมนะครับที่เมืองหางโจว โดยมีรายชื่อ 12 คนนะครับ เราไปดูว่าทำไมถึงมี 12 คนนะครับ เพราะอะไรถึง ทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยก็ 14 คนนะครับเอเชียนเกมอาจจะมองว่าการที่จะมี 12 คนเนี่ยก็เป็นการพัฒนานักกีฬาให้ ทัดเทียมกับ แมตช์การแข่งขัน ที่มีชื่อเสียงของโลกก็คือโอลิมปิกนั่นเองนะครับ เพราะว่าการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยก็จะมีนักกีฬาอยู่ 12 คนนะครับ แต่ประเทศไทยนะครับของเรานะครับส่งนักกีฬานะครับ ที่เป็นตำแหน่งลิเบโร่นะครับ เซอร์ไพรส์นั่นก็คือปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ซึ่งก็มีคนเดียวนะครับที่จะต้องทั้งรับบอลเสิร์ฟแล้วก็รับบอลตบนะครับ แล้วก็มีวิภาวีศรีทองนะครับศศิประภาพรจันทวิสูตรแล้วก็อัจฉรพรคงยศนะครับ ชัชออนโมกศรีนะครับ ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรณาศักดิ์นะครับ หัตถยาบำรุงสุขนะครับ แล้วก็พรพันธ์เกิดปราดศิริมามานกิจนะครับ พิมพิชยาก๊กรัมย์แล้วก็ธนชาสุขสดนะครับ ก็ 12 คน นะครับ ส่วนทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับสตาฟโค้ชก็ประกอบไปด้วยนะครับ ผู้จัดการทีมสมชายนะครับ ดอนไพรยอดนะครับ ส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับก็คือ ดนัยศรีวชิระเมธากุลนะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับชำนาญดอกไม้นะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับวรรณาบัวแก้วก็เป็นอดีตลิเบโร่นะครับ ในสมัยเจ็ดเซียนนะครับ แพทย์ประจำทีมนะครับ วิทยวัฒน์เจนบุญไทยแล้วก็นักกายภาพบำบัดนะครับ ทิพรัตน์แก้วใสนะครับ โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยนะครับ ก็จะทำการแข่งขันในวันที่ 30 กันยายนจนถึง นะครับ 7 ตุลาคมนะครับ โดยในรอบแรกนะครับ ไทยถูกจับสลากนะครับ ให้อยู่ในกลุ่ม B นะครับ ร่วมกับไต้หวันและมองโกเลียนะครับ โดยคาดว่าจะเอาทีมที่ 1 ของ 2 ของกลุ่มเนี่ยผ่านเข้าไปสู่การเล่นในรอบที่ 2 ต่อไปนะครับ ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจาก แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลนะครับของประเทศไทยได้ร่วมกันเชียร์นะครับ หรือแฟนๆกีฬาทั่วเอเชียหรือว่าทั่วโลกนะครับ ผมก็รวบรวมข้อมูลข่าวสารทางวอลเลย์บอลนะครับ มาประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ